ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เรามาคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนะครับสุดสัปดาห์นี้คู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับเป็นเกมที่ต้องเรียกได้ว่าสำคัญกับทั้งคู่มากๆนะเพราะว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยต้องการแต้มซึ่งแต้มเดียวเนี่ยต้องพูดกันตามความจริงว่าไม่พอนะครับ
ใช่ ต้อง 3แต้มเท่านั้น
พวกเขาต้องการ ใช่พวกเขาต้องการ 3 แต้มเพื่อขึ้นไปอยู่จ่าฝูง หรือว่ารั้งจ่าฝูงให้ได้ต่อไปนะครับส่วนวิลล่าเองพวกเขาก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อขึ้นไปคืนนะครับทวงคืนสถานะ top 4 แบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นเกมที่สำคัญกับทั้งคู่จริงๆ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับขอฝากลูกค้าที่น่ารักของเราไว้ก่อนนะครับสำหรับ แอร์แคเรีย นะครับเอาใจแฟนบอลแจกหนักสำหรับคนรักทีมชาติไทยนะครับเพียงซื้อ แอร์แคเรีย COPPER รุ่นใดขนาดใดก็ได้รับฟรีไปเลยนะครับเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้จากวอลลิกมูลค่า 399 บาท ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description รวมไปถึงผมจะปักหมุดนะครับลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูตัวสินค้าได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงสถานะนักเตะของทั้ง 2 ทีมก่อนแล้วกันนะครับฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้พวกเขามีเพียงแค่ยูเลียนทิมเบอร์คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานในเกมนี้นะที่เหลือเนี่ยพร้อมหมดนะครับส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยมีปัญหาผู้เล่นการบาดเจ็บบวกติดโทษแบนเนี่ยพอสมควรนะครับไล่มาตั้งแต่ทางด้านของคามาล่าบูเอนเดียทารอนมิงแมตตี้แคสนะครับจาคอบแรมซี่พวกนี้เนี่ยคือหมดสิทธิ์เล่นอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงดักลาสหลุยนะครับที่ติดโทษโดนแบนมาส่วนในรายของเคมองลองเล่เนี่ยต้องอยู่ในสถานะเช็คฟิตอันนี้ก็ต้องรอดูว่าก่อนเกมเนี่ยทางอูไนเอมิลี่จะอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังหรือเปล่านะครับว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับสำหรับในรายของเคมองลองเล่นะมาดู 11 ตัวจริงจากการคาดเดาของเว็บฮูสกอร์กันสักหน่อยนะครับฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับแนวรับก็ชินเชนโกกาเบรียลมังกันเยสซาลิบาเบนไวท์นะครับแดนกลางเนี่ยเป็นทางด้านของไดเคนไรท์จอร์จินโยมาตินโอเดกาดแนวรุกก็เป็นทางด้านของกาเบรียลมาติเนลลี่เดอะคิงไคฮาวเวตนะครับแล้วก็ทางด้านของบูกาโยซาก้านะครับผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเอมิลิโตมาติเนสนะครับแนวรับก็มีคอนซาเดโก้คาร์ลอสเปาตอเรสลูกาดีนนะครับตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของยูริเตเลมันจับคู่กับแม็กกินนะครับส่วนปีกซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของมอร์แกนโรเจอร์นะส่วนปีกขวาเป็นเลออนไบลี่ตัวรุกก็มีทางด้านของมูซาเดียบี้หน้าเป้าเป็นทางด้านของโอลี่วัตกินนะครับเป็นไงคิดว่า 11 ตัวจริงไหวไหมทั้ง 2ทีม
ก็คิดว่าน่าจัดเต็มทั้งคู่แหละ แต่คือประเด็นคืออาร์เซนอลเนี่ยน่าจะหนักกว่า เพราะว่าอาจจะมีการ rotation เล็กน้อย เพราะว่าอย่าลืมว่ากลางสัปดาห์นี้ต้องไปเจอบาเยิร์นที่บ้านบาเยิร์นเลยนะ อย่างมากคงน่าจะแบบ
งานหินแน่นอน
ทอสซากับเจซุสอาจจะแบบมีหมุนเวียนลงมา ถ้าถามผมนะ
ใช่คือทอสซาเองระยะหลังก็ต้องยอมรับว่าพอเขาได้รับโอกาสลงมาในสนามในฐานะตัวสำรองเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีตลอดนะ
กลายเป็นโคตร super sub ไปแล้วตอนนี้
ใช่บวกกับกาเบรียลเชซุสเองเนี่ยที่ก็ต้องยอมรับว่าโอเคนะตอนนี้ฟอร์มอาจจะสู้ไคฮาวเวิร์ดไม่ได้แต่ถ้าอาร์เซนอลต้องการที่จะลุยต่อในเลก2เพื่อเจอกับบาเยิร์นเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะมีการ
ครับ
rotation ผมคิดว่าหากจะเปลี่ยนอาจจะได้เห็นกาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นทางด้านของทอซาแล้วไคฮาวเวิร์ดเนี่ยเปลี่ยนเป็นทางด้านของเชซุส
ใช่ กาเบรียลเจซุส
ส่วนตรงกลางเนี่ยคิดว่าอาร์เตต้าจะเปลี่ยนแบบเสี่ยงถึงขนาดเอาแบบว่า สมิธโลลงมาแทนใครสักคนไหม
ผมว่าไม่เสี่ยงขนาดนั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าเกมนี้ก็ต้อง3แต้มด้วย
คือเปลี่ยนเยอะไปก็ไม่ดีอะนะใช่ไหม
ใช่
คือแดนกลางมันเปลี่ยนยากถามว่าจะพักเดเคนไรท์แล้วเปลี่ยนเป็นโทมัสปาเตลงมาเนี่ยคือโอเคแหละซีซั่นก่อนเนี่ยปาเตต้องยอมรับว่าค่อนข้างสำคัญกับอาร์เซนอลมากแต่พอเขาเจ็บไปนานอ่ะมันยังไม่กลับมาเต็มร้อยแน่นอนอ่ะคือถ้าเราเห็นได้รับโอกาสเนี่ยมันพักไม่ได้นะครับสำหรับเดเคนไรท์รวมไปถึงคู่เซนเตอร์อย่างกาเบรียลมากันเยสแล้วก็ซาลิบาด้วย
โอ้โฮยากเลย อันนี้ก็ห้ามพักเหมือนกัน
ใช่ส่วนทางวิลล่าเองเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งไปเตะแต่โชคดีคือวิลล่าเก็บผลได้ดีหน่อยนะครับก็คือเก็บชัยชนะมาได้ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยรวมเนี่ยแทบจะเป็นตัวจริงจากเกมในที่เตะมากลางสัปดาห์นะครับมันขยับเขยื้อนทั้ง2ทีมเนี่ยขยับเขยื้อนได้น้อยด้วยความที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องยอมรับว่า11ตัวจริงเนี่ยคือฟอร์มดีแบบจัดๆสุดๆอ่ะมันยากที่จะเปลี่ยนนะครับกับผลการแข่งขันที่ต้องการทุกนัดเน้นทุกนัดอะนะ
ใช่ <chuckles>
ส่วนวิลล่าเองเนี่ยใช่ว่าไม่อยากเปลี่ยนแต่ตัวเปลี่ยนเนี่ยไม่มีน้อยเหมือนกัน
เจ็บกันบ้างโดนแบนบ้าง
ใช่เกมนี้เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตึงๆสำหรับทั้งคู่นะครับส่วนสถิติในการเจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ย6นัดหลังสุดอาร์เซนอลเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง4เกมส่วนวิลล่าเนี่ยเก็บชัยชนะได้2เกมโดยในซีซั่นนี้เนี่ยเจอกันเลกแรกเนี่ยเป็นวิลล่านะครับที่เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้1-0นะตอนนั้นวิลล่ายังคงเก่งในบ้านนะครับ
สมัยนี้ในบ้านไร้พ่าย
ตอนนั้นยังคงแข็งแกร่งอยู่แต่ณชั่วโมงนี้เนี่ยอาร์เซนอลในบ้านด้วยเอมิเรตสเตเดียมด้วยเนี่ยโอ้โหยากที่จะแบบต่อกรอะเอาจริงๆ
คือยากอะแถมไม่มีดักลาสหลุยส์ด้วยนะแอสตันวิลล่า
ใช่ซึ่งเป็น key man สำคัญเหมือนกันนะครับส่วน ฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมเนี่ยมาฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ6นัดหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยชนะ4เสมอ2นะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าฟอร์มจัดจ้านไอ้นัดที่เสมอเนี่ยผมว่าเป็นนัดสำคัญนะเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมอันนี้เนี่ยเป็น1แต้มที่
สำคัญ
ตอนนั้นใครๆก็มองว่าซิตี้เสียหายกับการที่ไม่สามารถเอาชนะอาร์เซนอลในบ้านตัวเองได้
ใช่
ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยมันอาจจะผิดโผไปหน่อยไหมผมว่าไม่มันเกิดขึ้นได้กับการที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไป 2-2 แต่เกมนั้นเนี่ยพวกเขาดูจะ drop ถ้าใครได้ดูนะถ้าใครได้ดูเต็มเกม
อ่ะแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่จนเกินไป
ใช่แต่อย่าลืมว่าคุณรับมือกับทีมบาเยิร์นมิวนิกแม้ฟอร์มในลีกฟอร์มอะไรจะไม่ดีแต่ว่าบาเยิร์นอะ
ก็คือบาเยิร์นอ่ะ
แข็งแกร่งก็คือแข็งแกร่งนะครับก็ต้องไปรอดูเลก2ว่าอาร์เซนอลจะทำได้หรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆคือมันเป็นผลเสมอที่อาร์เซนอลผมรู้สึกโอเคกับทั้ง2แมตช์นะทั้งซิตี้และบาเยิร์นผมรู้สึกโอเคนอกนั้นเนี่ยเขาก็เก็บตามมาตรฐานของเขามาได้หมดเลยนะครับส่วนฟอร์มของแอสตันวิลล่าเนี่ยอาจจะแกว่งๆหน่อยนะเพราะ6นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับไม่สามารถเก็บชัยชนะต่อเนื่องได้เลยนะมันจะแบบชนะเสมอชนะแพ้สแมะอะไรเงี้ยสแมะมาจากไหนก็ไม่รู้
<chuckles>
ก็ หลังๆเนี่ยกลายเป็นว่าเกมในบ้านของวิลล่า ก็เริ่มชัวร์ขึ้นแต่นอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ
ถือว่าเก็บผลไม่ค่อยได้นอกบ้าน
ใช่เพราะหนึ่งในเกมที่แพ้เนี่ยก็คือออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้4-1นะครับที่ทางด้านของเอทิฮัดสเตเดียมเลยนะครับก็เกมที่เจอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดในบ้านตัวเองเนี่ยเสมอ 3-3 วิลล่าเนี่ยหลังๆเนี่ยคือบทจะหลุดก็หลุดแบบดื้อๆเลยนะ
ก็ต้องรอดูว่าอูไน เอเมรี่จะแก้ไขยังไง
ใช่ก็อย่างที่บอกนะครับเกมนี้สถานการณ์บีบบังคับให้ทั้งคู่
ต้องเอาจริง
ต้องการ 3แต้มใช่ต้องเอา3แต้มเท่านั้นนะครับทั้งคู่เป็นเกมที่ผมว่าน่าจะมันเพราะว่าแต้มเดียวไม่พอแต้มเดียวไม่พอจริงๆทั้งคู่นะผมคิดว่าน่าจะเปิดหน้าแลกกันแล้วก็ถ้าหากจะให้มองถึงใครที่ดูได้เปรียบกว่าผมก็มองไปที่อาร์เซนอลนะครับด้วยความที่ว่าความมั่นใจฟอร์มการเล่นในลีกที่ดุดันมากๆอีกหนึ่งอย่างคือเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมอ่ะมันก็นะน่าจะ
อืม ใช่ อืม
ผมว่าอาร์เซนอลจะผ่านไปได้สัก 2-1 อาจจะแบบไม่ได้ขาดลอยมากแต่ว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลจะทำได้แน่นอนครับ
ผมก็คิดว่าน่าจะชนะประมาณ 2-1 เหมือนกัน แล้วก็คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บแรงไว้บ้างนะ คิดว่าคงอาจจะไม่วิ่ง press สุด เพราะว่าอย่าลืมว่าต้องมีเตะกลางสัปดาห์กับบาเยิร์นอีก สิ่งที่กังวลจริงๆก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยต้องระวังให้ดี
ใช่เรื่องความฟิตกับอาการบาดเจ็บนี่แหละคือยังโชคดีที่เกมล่าสุดที่เจอกับบาเยิร์นเนี่ยไม่ได้เดินทางเตะในบ้าน2นัดติดเนี่ยมันก็ยังแบบโอเคเดินทางเหนื่อยเดินทางน้อยนะครับใช่ก็ยังโชคดีสำหรับอาร์เซนอลก็คิดว่าตามหน้าเสือเลยอะคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะสามารถเก็บเกมนี้ไปได้นะครับแล้วก็แฟนๆของทั้ง2ทีมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายก่อนจากกันก็ขอฝากขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักไว้ซะหน่อยนะครับสำหรับ
ไม่ ไม่เหนื่อยล้ามาก
แอร์แคเรีย นะครับตอนนี้มีแคมเปญเอาใจแฟนบอลแจกหนักสำหรับคนรักทีมชาติไทยนะครับเพียงซื้อ แอร์แคเรีย COPPER รุ่นใดขนาดใดก็ได้รับฟรีไปเลยนะครับเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้จากวอลลิกมูลค่า399 บาทก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description รวมไปถึงนะครับจะปักหมุดลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับใครที่สนใจกับช่วงอากาศหน้าร้อนขนาดนี้นะครับสงกรานต์แล้วแล้วก็โอ้โหคืออยากจะออกจากบ้านทีนี้ตัวแทบไหม้นะฮะ
<chuckles> ใช่
ก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูตัวสินค้ากันได้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนจากกันนะครับถ้าหากเรามีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็รบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ